โอ้ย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  โอ้ ถึงนกใหญ่ทุกคนเอ้ย นี่ เห็นบ่ นกอีปืดเนาะหลังนี้เนาะ เห็นบ่ นกกองปืดมันทึกหลังนี้เนาะ นกกองปืดไง โอ้ ทึกแล้วทุกคนเอ้ย สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะ ทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทย มื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาทดลองกับดักนกเนาะ ตามสายห้วยตัวนี้แหละทุกคน เราจะมากับดักนกเนาะ อุปกรณ์ของเราก็มีตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นกับเหล็กทุกคน กับเหล็กที่เราดัดมาเป็นกับดักนกลองเบิ่งเนาะ ตัวนี้เราเฮียนจากอ้ายเพิ่นแนะนำเนาะ ว่าลองเอากับดักเหล็กนี่ไปดัดเฮ็ดกับดักนกได้เพิ่นว่า เรามีเจ็ดแปดหลังทุกคน ที่เราดัดแปลงมาเนาะ ตัวนี้นี่ เราดัดแปลงไว้แล้วเนาะ เหยื่อตามของเราก็แม่นตัวจิโป้มน้อยทุกคน ตัวจิโร่นี่แหละ เราขุดเอานำทุ่งนานี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกับดักเบิ่ง เราจะกับดักขึ้นตามสายห้วยตัวนี้แล้วก็แถวแคมนาเบื้องนั้นเนาะ เรามาลุ้นเบิ่งนำกันว่าจะได้หรือบ่ได้ ตอนเวลาห้างข้าพเจ้าจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งทุกคน เพราะว่ามันจะบ่มีมือกล้องเนาะ <laughs> มาคนเดียวแล้ว เฮ็ดให้เราถ่ายเนี่ย เราจะห้างไว้เวลายามเราจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ มาลุ้นนำกันว่าจะได้จักโตหรือว่าบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ไป เดี๋ยวเราเริ่มไปห้างก่อนเนาะ เราห้างประมาณ 10-20 นาทีแล้วเราจั่งสิไปยามให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคน ไป หลังที่เราห้างแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เราเอาเหยื่อตามใส่เนาะ ทางลุ่มเนี่ยก็จะแผ้วเกลี้ยงๆ ทุกคน ทางข้างเนี่ยก็ให้มีต้นไม้อ้อมเนาะ เวลานกมันบินมาจับบริเวณนี้มันจะเหลียวเห็นกับที่เราห้างทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เรารีวิวให้เบิ่งการห้างเนาะ ต่อไปเราก็จะยามทุกคน เราห้างได้สามสี่หลังละ ประมาณนี้เนี่ย ตัวจิโร่ก็จะมัดซะนี่เนาะ มันมา มันจับนี่มันก็จะไต่ลงมานี่ตอดกินเลยทุกคน เรียบร้อย มาลุ้นกันเบิ่งเด้อ ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะ โอเคทุกคน หลังจากที่เราวางไว้เรียบร้อยสำเร็จแล้วเนาะ ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งละ เราจะเริ่มไปยามเบิ่งทุกคนเนาะ เรามาลุ้นกันเบิ่งเด้อ เราเริ่มไปยามเนาะ เราห้างแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งละทุกคน แดดดีเนาะทุกคนเนาะคันแดดบ่ดีนี่ นกมันจะลงดีได้ทุกคน โอ้หลังนั้นนี่ โอ้ลั่นบ่ทึกทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ โอ้ คือแต่ว่ามีโตอย่างกินมันทุกคน เห็นบ่ ยังเห็นแต่หัวมันเนาะ มีสัตว์มากินนะนี่นะ เห็นบ่ โอ้มีแนวมากินทุกคนน่าจะเป็นจอนพรทุกคน ตายตายตาย เดี๋ยวห้างไหมเนาะ โอ้เสียดาย มีตัวยังมากินมันทุกคนเลย หาติดตามลุ้นไปเลยทุกคน ครั้งแรกเนาะที่ข้าพเจ้ามาห้าง โอ้ ทึกแล้วทุกคนเลย นี่โอ้ นกคอแดงอีกคือเก้าทุกคน เห็นบ่ ถึงนกคอแดงอีกคือเก้าเนาะ เห็นบ่หนีบหัวมันเลย ถึงนกคอแดงอีกเนาะมันมานมีแต่ได้นกคอแดง นกใหญ่บ่ทึกเนาะ เห็นบ่ หาอยู่หากินเนาะอันนี้เนาะ นกคอแดงตัวน้อยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะห้างไว้ก่อน มาลุ้นมาหลังนี้เนาะทุกคนเนาะ เอาห้างใส่ฟุ้งกองแคบน้ำนี่ เบิ่งว่าจะได้บ่โอ้การของฮอนี่อาบน้ำได้เนาะ โอ้ ถึงนกใหญ่ทุกคนเลย ข้าพเจ้าเห็นละ นกอีปืด โอ้มันลูดมาอยู่นี่ทุกคน โอ้มันทื่อแล้วมันลูดเอากลับมาอยู่นี่เลย เห็นบ่โอ้แต่มดตอมหัวมันเนาะ อ๋อแต่นกของปืนแล้วทุกคนเอ้ยสุดยอด นี่ เห็นบ่ นกอีปืดเนาะหลังนี้เนาะเห็นบ่ ยอดทุกคน โอ้เอาในนกอีปืด นกอีปืดใหญ่เนาะ โอ้ ทื่อแล้วมันลูดอ้อแล้วมันไปบ่ได้ทุกคน เอาได้แนวกินแล้ววันนี้นะเห็นบ่ สุดยอดเลย โอ้หมดตอมันเนาะ นี่ เห็นบ่ นกกองปืดมันทึกหลังนี้เนาะ นกกองปืดไง โอ้มื้อแลงเขาได้ลาบแล้วมื้อแลง อันมานทุกคน เมื่อกี้ว่าจะบุได้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ อะไรสองโต๊ะเมื่อกี้นี่ วันนี้เจอนกอีปืด โอ้สุดยอดสุดยอด เอาได้แล้วทุกคน เอาได้นกอีปืดตัวหนึงแล้วเนาะ มันมาเดี๋ยวห้างก่อนทุกคน ห้างไว้แล้วเราจะไปยามอยู่ในห้วยสองสามหลังนี้เนาะ โอ้เย็นดีเนาะเข้ามาในห้วยละ เย็นสดชื่นทุกคนเอ้ย อากาศสดดีเนาะเย็นดีเนาะอยู่กองต้นไม้ใหญ่นี่ ท่ามกลางแมงจักจั่นฮ้องอีกโอ้ยอ่อนซอนได้ทุกคน ชีวิตบ้านนอกชีวิตชนบทแบบนี้เลย โอ้หมกปี ใกล้จะฮอดแล้วเนาะเอาห้างขั้น อันนี้ยามหอกที่สอง เอาได้นกใหญ่ตัวนึงเนาะกี้นี่ นกของปืนใหญ่ เบื้องหลังนี่ มันใส่ละ โอ้โบกินทุกคนหลังนี้นะ เห็นบ่อยู่ลุ่ม เขาคิดว่านกมันจะลงมากินน้ำจะมากินบ่กินทุกคน ไปเราจะบ่ลงไปเราจะวางคือเข้าเลยเนาะ เราลงไปยามหลังลุ่มพุ่นต่อเลย โอ้คักดีเนาะ เขียนให้ ชีวิตอยู่ในป่า เงียบเนาะคนเนาะ บ่วุ่นวายคืออยู่ในเมือง ถ้ามีความสุขอย่างหนึงอีกเลย อยู่ป่าอยู่ภู โอ้ต้นไม้ ค่อนข้างระวังเนาะผาซ้ำ โอ้หมดหมด โอ้ตัวหนูคือจีหลายทุกคนแถวนี้ ห้วยกับบ่ไกลจากบ้านเนาะไกลจากเฮือนย่างมาบ่เดียวก็ฮอดทุกคน ห้วยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสายน้ำเด้อ เห็นบ่ สายน้ำที่เอาไปใช้อยู่ในเฮือนนั่นแหละทุกคน เนาะเฮามาเอาน้ำห้วยตัวนี้เลย อยู่บ้านนอกบ่มีน้ำประปาได้ทุกคนจำเป็นได้มาเอาน้ำห้วยตัวนี้ไปใช้เนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะตัดเอามาปีนี้ไปเฮ็ดลาบนกแมลงนี่เนาะ ปีไปใส่ลาบนก <laughs> เราจะเอาจากหน่วยสองหน่วยทุกคน ตกแต่ละ ปีจากธรรมชาติได้นี่ โอ้ ใส่ลาบ ใส่อ้อใส่แกงก็ได้เนาะ แล้วแต่ผู้มัก อาหารป่า ข้าพเจ้าจะเอาไปเฮ็ดลาบนกมื้อแลงนี่เนาะ หมากปีนี่ เดี๋ยวจะเอาอีกจากหน่วยสองหน่วยทุกคน เห็นบ่ ตัวนี้อยู่สูงขนาดเนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะบักเอาเด้อ หน่วยใหญ่งามๆทุกคน ใส่ลาบนกเนาะ กินก็ได้เลยทุกคน ใจต้นกล้วยนี่เนาะ ลงมึงเดี๋ยว อ้าว คือบ่ลงทุกคน เอ้ย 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 ใส่ละ นี่ทุกคน หน่วยใหญ่งามๆเนาะ หมากปี ใส่ลาบนก นี่ก็ได้มาละ สองหน่วยแล้วทุกคน ว่าจะเอาอีกหน่วยหนึ่ง มันได้สามหน่วยพอดีพอเนาะ เฮ็ดลาบนกได้ นะ ปีป่า หาอยู่หากินในชนบท มีความสุขดีเนาะ ชีวิตแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปบักอยู่ลุ่มทางเมือเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวเราจะบักเอาหมากนี้เนาะ เห็นบ่นี่ ใหญ่อีกแล้ว ต้นใด ต้นใด อยู่บ่ลง มิดซอยมอยอยู่ มันคือมิดซอยมอย มันคือมิดซอยมอยทุกคน เอ้า บ่ลงทุกคน ไปตัดอีกรอบสอง ตัดอีกรอบสองเนาะ บ่ลงวะ บ่ลงบ่ หมุนปุ๊บ ไปแล้ว โอ้ อยู่นี่เอง พอแล้วทุกคน สามหน่วยละ อากาศเย็นดีเนาะทุกคน ในห้วย ข้าพเจ้าตอนแลงจั่งจิมากู้บัดเดียวทุกคน ไปห้างปะพันก่อน ตอนแลงประมาณ 4 โมง ข้าพเจ้าจิมากู้เอาเนาะ เอาเบิ่งอีกว่าสิถึกอีกบ่ หรือว่าได้ที่สำคัญ เอาได้สามตัวละทุกคน นกน้อยสอง แล้วก็นกปืดใหญ่ตัวหนึ่ง เป้าหมายเขาก็ถือว่าได้ตามคาดเนาะ พอได้กินอยู่ ถือว่าหมานอยู่ แต่ฟ้าแดดดีทุกคน ฟ้าแดดแล้วมันบ่อยากออกแต่นก มันฟ้าบดนี่คักสุดนี่ พอได้กินอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามายามรอบที่สามครับ มีถ่ายให้เบิ่งต่อทุกคนเด้อ คลิปนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะพักผ่อนจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงทุกคน จั่งสิมายามต่อเนาะ